สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการขุดตอในสวนมันนะคะ ตัวนี้ก็จะขุดตอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังไล่เก็บที่ตอที่เหลือได้แบบเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้ก็กำลังจะเติมน้ำมันก็พื้นที่ทั้งหมด สามสิบ ไร่นะคะ จะเป็นแบบขุดแล้วก็ฝังอยู่กับที่นะคะ ไม่ได้ขนออก อันนี้ก็คือพื้นที่โดยรอบค่ะ มันก็จะมีบางส่วนที่ทำยังไม่เสร็จค่ะ แล้วก็เหลือไม่เยอะ ก็จะไล่เก็บไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราทำการกบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ต้นไม้ใหญ่ไม่เอาลงนะคะ เอาไว้เว้นไว้ทำร่ม เวลาทำ ทำมัน นี่ก็พื้นที่โดยรอบนะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นการเสร็จงานที่เรียบร้อยค่ะ ต้นไม้ใหญ่เหลือไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแบ็คโฮกำลังแบบขุดหาตอที่มันมองไม่เห็นค่ะ แล้วก็ฝังอยู่กับที่เลย ก็จะไล่เก็บทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ก็โดยรอบนะคะ ตัวนี้ก็ยังบางจุดก็ยัง ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ก็จะได้เก็บไปทีละล็อกนะคะ มันก็ไม่เยอะ โอเค ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วจ้า เหลือ เหลือต้นไม้ใหญ่ไว้นะคะ อันนี้คือ คือเก็บโดยทั้งหมดเลยค่ะ ไม่เหลือเลยสักตอ ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สามสิบ ไร่นะคะ ต้นไม้ใหญ่เว้นไว้นะคะ ไม่เอาออก ทำโดย รถแบ็คโฮ pc หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ อันนี้ก็คือช่างป้อมนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ชื่อบุ๋มนะคะ เป็นคนขับรถแบ็คโฮค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ อันนี้ก็รีวิวหลังขุด บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ